ณสถานที่แห่งนี้ มีตำนานเล่าขานตั้งแต่ครั้งโบราณกาล เมื่อห้าร้อยกว่าปีที่แล้ว มีนิสิตหนุ่มคนหนึ่ง เดินทางจากบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้ามาร่ำเรียนในสถาบันการศึกษาอันมีเกียรติ เขามีความหวังที่จะศึกษาเล่าเรียนก่อโกยความรู้เพื่อนำไปพัฒนาประเทศชาติ แต่ทว่าความหวังของเขาก็ต้องล้มละลายลงเพราะว่าเขานั้นติด เอฟ ถึงสามปีซ้อน เขาจึงตัดสินใจ ปิดชีพตัวเองด้วยการเอาเชือกแขวนคอตายใต้ม้านั่งแห่งนี้ ในทุกคืนที่เกตออกในเว็บเล็กจุฬา เขาจะปรากฏกายออกมาให้เห็น พร้อมกับเสียงโหยหวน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  เจ้าวิญญาณร้าย ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้า รังควานผู้อื่นอีกต่อไป คืนนี้ข้าจะปราบเจ้าด้วย เอกสารประกอบการสอนวิชาทัศนศิลป์เพื่อการสื่อสาร ข้าจะเผาเอ อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เจ้า
ไอ้วิญญาณร้าย รับเอไปซะ ขอรับเอไปซะ
เจ้าวิญญาณร้ายข้าส่งเจ้าไปที่ชอบที่ชอบของเจ้าแล้วนะ ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆล่ะ ข้าไปแล้วนะฮ่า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 